สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมช่างนุพารวย เกิดมาเพิ่งเคยฝันเห็น ผีแม่ตานีชวนไปอยู่นำ นี่เป็นคำเว้าของบ่าวกบ ที่เพิ่นได้เว้าสู่ผมฟังนะครับผม เพิ่นบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยฝันเห็นผีแม่ตานีมาแบบเป็นโตเลย แบบงาม ชวนไปอยู่นำ สำหรับนะครับผมมื้อนี้นะครับก็จะอยู่กับบ่าวกบนะครับผม เพราะว่างวดที่ผ่านมาบ่าวกบนะครับก็ได้ฝันนะครับ ก็ได้เข้าก็คือ 87 นะครับผม กับเรื่องราวความฝัน สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เลยสิพาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามแนวทางกันต่อนะครับผม ในงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับผม กับความฝันนะครับที่ว่าตั้งแต่เกิดมานะครับ บ่าวกบว่ากำลังเคยฝันเห็นนะครับ ผีแม่ตานีนะครับ ใส่ชุดนะครับ ใส่ชุดไทยผู้บักงามเลยนะครับผม ชวนไปอยู่นำนะครับผม สำหรับนะครับผม เรื่องราวความฝันนะครับผม บ่าวกบนั่นได้ฝันไปนะครับ ก็คือว่าฝันไปนั่นนะครับ คล้ายๆว่าเจ้าของนั่นนะครับ คล้ายๆว่าเจ้าของนั่นคือจั่งนะครับสิไปนะครับ แต่งตัวนั่นอย่างหล่อ เพิ่นว่าคือสิไปเฮ็ดธุระนี่ล่ะ แต่เพิ่นว่าแต่นั่นบ่มีรถนะครับเนาะ บ่มีรถเด้ แต่สิย่างไป ฮู้แต่ว่าเจ้าของนั่นแต่งตัวอย่างหล่อ ใส่กางเกงยีนนะครับ เสื้อนะครับ ใส่กางเกงยีนนะครับ เสื้อแขนยาว ใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ แต่งตัวอย่างหล่อล่ะนะครับ บ่าวกบ บาดนี้ก็เลยฮู้แต่ว่าเจ้าของว่าสิไปเฮ็ดธุระ ก็เลยย่าง แต่รถมอเตอร์ไซค์บ่มีนะครับ ในความฝันนั่น ย่าง เพิ่นว่าย่างไปนะครับ ก็เลยย่าง แต่ว่าทางที่ย่างไปนั่นนะครับ มันแปลก แปลกจั่งใดนะครับ มันบ่แม่นเส้นทางที่เจ้าของเคยเที่ยวนะครับ ปกติทางเจ้าของเคยเที่ยวมันก็เจริญนะครับเนาะ มันก็เจริญเนาะ คันว่ารถรามันก็มี แต่ในความฝันนั่นรถก็บ่มีนะครับ แต่ฮู้แต่ว่าสิไปเฮ็ดธุระ แต่งตัวอย่างหล่อ พอไปแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับ ประมาณย่างได้ประมาณครึ่งทางนั่นล่ะ ประมาณครึ่งทาง คนก็บ่มี รถก็บ่มีนะครับ รถก็บ่มี คนก็บ่มี บาดนี้ก็เลยนะครับ ไปเห็นผู้หญิงนะครับ ใส่ชุดไทยสีเขียวนะครับ ผู้บักงามนะครับ บาดนี้พอเห็นแล้วนะครับ คันว่าคิดในความฝันนั่น ก็ว่าคิดมักเพิ่นอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้งาม แต่หันใส่ชุดไทย แต่ในความฝันนั่นก็เห็นรอบแรกก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิเป็นผีเป็นหยังดอกนะครับ เพียงแต่ว่าเห็น เจ้าของถามว่าคิดมักบ่ ก็คิดมักอยู่ แนวคนผู้งามเนาะ บาดนี้พอเห็นแล้ว ผู้หญิงผู้นั้นนะครับ เพิ่นก็คือสิมัก คือสิมักผมนำนั่นล่ะ บ่าวกบ คือสิมักบ่าวกบนำ บาดนี้ ก็เลยนะครับ คุยกันนะครับ หยอกกัน คุยกันซึ่งผู้บ่าวผู้สาวนั่นละถามไกลถามไถ่กันนะครับ ผมซึ่งผู้บ่าวผู้สาวนี่ล่ะ คุยกันนะครับ เขาก็คือสิมักบ่าวกบ บ่าวกบก็ในความฝันน่ะคิดว่ามักคนงามแฮงนะครับ บาดนี้นะครับ พอแล้วเขาก็เลยว่าสิชวนไปอยู่นำ ก็เลยเอาคันชวนไปอยู่นำก็เลยว่าสิไปนำเขา บัดพอไปแล้วนะครับ ผมปรากฏว่าหม่องที่เพิ่นพาย่างไปนั่นมันเป็นมีตั้งแต่ต้นกล้วย ต้นกล้วยนั่นเต็มเลยนะครับ บาดนี้เพิ่นก็เลยว่านั่นล่ะสิพาเข้าบ้าน เพราะว่าสิพาเข้าบ้านย่างเข้าไป แต่บ่ได้ย่างเข้าในต้นกล้วยเด้ย่างเข้าไปในสวนกล้วยนั่นล่ะพอเข้าไปในสวนกล้วยแล้ว ปรากฏว่ามันเป็นบ้านไม้บ้านทรงไทยหลังบักใหญ่นะครับ คนก็บ่มีดอกแนมเบิ่งคนก็บ่มีบ่มีไผนะครับ เพิ่นก็เลยว่าสิชวนมาอยู่นำเพิ่นว่ามัก เพิ่นก็บอกเลยพอเขาไปฮอดบ้านแล้ว เพิ่นก็ว่ามักเพราะว่ามักแล้วบัดนี้ปรากฏว่านะครับ ในความฝันนั้นบ่าวกบก็เลยมาคิดนะครับ เอ้า ผู้หญิงชุดไทยจังซี่นะครับพาเขามาในป่ากล้วยป่ากล้วยรอบแรกนั่นมันก็บ่มีบ้านคนเด้แต่พอเวลาย่างเข้ามาน่ะแค่ก้าวเข้าไปแค่ก้าวเดียว มันปรากฏว่ามันเป็นบ้านทรงไทยหลังบักใหญ่หลังบักใหญ่หลังบักงามบ้านทรงไทยบ้านใหม่ก็เลยมาคิดว่านะครับ เป็นผีแน่นอน พอคิดได้ส่ำนั้นล่ะก็เลยคิดว่าห้วยผีตานีตัวนี่นะครับ ก็เลยคิดว่าห้วยคันเจ้าของนั่นสิมาอยู่นำผีมันก็สิอยู่ได้จั่งใดแต่ในความคิดนั่นก็เพราะว่าในความคิดก็บ่ได้ย้านดอกเพียงแต่ว่าก็นะครับ ก็เลยสิถามนั่นล่ะว่าเป็นมาจั่งใดเพิ่นว่าในความคิดนั่นเพราะว่าเจ้าของเริ่มคันว่าตามหลักก็เลยว่าเริ่มมีสตินะครับเริ่มมีสติคิดได้ว่าเขาเนี่ยคือสิเป็นผีนะครับ ผมแต่เขาก็มักทางนี้ก็มักเขานำบาดนี้ ก็เลยสิว่าคิดว่าเป็นผี ก็เลยนะครับจั่งใดก็คิดว่าเป็นผีแล้วบาดนี้ก็เลยคิดนะครับห้วยถ้าว่าผีนี่เจ้าของก็มักเลขว่าซั่นก็เลยถามเลขเพิ่นไปเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นฮู้แล้วล่ะนะครับ ว่าบ่แม่นคนว่าบ่แม่นคน ก็เลยถามเลขไปเลยนะครับ เพิ่นก็เลยถามเลขนั่นว่าเลขมันสิออกตัวไหนว่าซั่นนะครับผีแม่ตานีนั่นก็เลยบอกนะครับสามตัวนั่น037ข้างล่างนั่น08นะครับล่างนั่น08พอส่ำนี้ละนะครับบ่าวกบก็เลยนะครับ ตื่นเลยนะครับหูเมื่อตื่นนะครับ ผมกะพอมาเว้าสู่ช่างนุฟังเพิ่นก็ว่าอู้ฝันแปลกนะครับใครเนี่ยแต่เจ้าของมีสติก่อนแบบคิดได้ว่าห้วยถ้าว่าเขามานี่แล้วนั่นมันก็บ่แม่นคนแล้วมันสิเป็นผี เพราะว่ารอบแรกนั่นก็เจ้าของก็ว่าคิดว่ามักเขานั่นล่ะเพิ่นใส่ชุดไทยแต่งตัวผู้บักงามผู้บักขาวนะครับ งามนะครับงามแฮงบ่าวนุเพิ่นว่านะครับ ก็เลยนะครับ ไปนำเขาติ เขาชวนไปอยู่นำ ก็ไปนำเขา แต่ไปฮอดแล้วนะครับ ก็เลยมีสติก่อนนะครับ มาคิดได้ โอ้ย ถ้ามาทำนองนี้ เซิงก็ใส่ชุดไทยพร้อมว่าซั่น แล้วพาเข้าไปในป่ากล้วย แล้วก็ปรากฏว่ามันมีบ้านนะครับ ก็เลยมามีสติเกิดขึ้นว่า โอ้ย จั่งใดกะนะครับ เอาเลขก่อนละว่าซั่นนะครับ ในความคิดนั้นนะครับ ก็ได้มานะครับผม เพิ่นก็ให้มานะครับ สำหรับ 3 ตัว แล้วก็ 2 ตัวนะครับเนาะ สำหรับเรื่องราวความฝันนะครับ บ่าวกบว่า โอ้ย เกิดมากำลังเคยเห็น เคยฝันเห็นนะครับ สิ่งแนวนี้นะครับผม กำลังฝันเห็นว่าผีแม่ตานีมาหา ก็เลยคิดว่า โอ้ สงสัยรอบนี้นะครับ เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภ เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภในงวดนี้บ่นะครับเนาะ ถ้าว่าสิตีมันกะนะครับ จักสิตีเป็นตัวใดนะครับ สำหรับบ่าวกบว่า ก็เลยว่ารอบนี้นะครับ สิบ่ตีว่าซั่น ให้ไปเลยนะครับเนาะ 3 ตัว 1 เม็ด แล้วก็ 1 ตัวนี่ 1 เม็ดนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดนะครับ ฝันเกี่ยวกับแนวนี้นะครับ หรือว่าเกี่ยวกับผู้หญิง หรือว่ากล้วยตานี หรือว่าผี หรือว่าเกี่ยวกับต้นกล้วยจั่งซี้ ตีเป็นตัวใด หรือว่าแปลเป็นตัวใด จะสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ใต้ข้างล่างคลิปนี้นะครับผม สำหรับตัวเลขแนวทาง เพราะว่าสำหรับรอบนี้บ่าวกบว่า ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยฝันแนวนี้นะครับ ก็เลยบ่ตีเลยนะครับ ถือว่าสิให้แม่ตานีนั่น ที่ว่าเพิ่นมาเข้าฝันอีหลีนั่น ให้เพิ่นให้โชคให้ลาภเอาเลยนะครับเนาะ แต่สำหรับผู้ใดนะครับ อยากสิตีหรือว่ามีตัวเลขเพิ่มเติม จะสามารถคอมเมนต์กันทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ว่าเป็นตัวใด และสำหรับรอบนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของบ่าวกบนะครับ เมื่องวดที่ผ่านมาก็ได้เข้าก็คือ 87 นะครับเนาะ สำหรับบ่าวกบนี่ก็เข้าต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้วนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ช่างนุพารวยกับบ่าวกบนะครับเนาะ เรื่องราวความฝันของบ่าวกบกะสิลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ